ใช่หนึ่งสอง
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซลเซียส แรงปืน สามสิบสอง ปัดขวายิงเพื่อหวังผล
หากเราได้เจอกันอีกสักวันอยากหา
โดดแท็ก สวัสดีครับพวกเราซุมซอยตันแล้วเจ้าเป็นไป สวัสดีวันสงกรา
สงกรานต์
นต์โอ้วันนี้เป็นปีใหม่ไทยสงกรานต์นะครับ
ครับ
สิบสาม เมษายน
ครับ
นะครับโอ้ตอนนี้ถ้าคนกำลังเบิ่งคลิปเฮาเนี่ยอาจจะกำลังสแมัอยู่
เมาข่าง
กำลังเปียกอยู่
อ่า
มือมือที่เท่าไหร่เลยเนี่ย
แรกเลย
มือแรกว่ะ
มือแรกมือแรก
แรกแต่บางคนก็กินตั้งแต่สิบ
แม่นบางคนนี่ช่วง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสองสิบสาม
กินกินกินมาแต่วันที่สิบอ่ะ
หมายถึงคนอื่น
เอ้าเนี่ย
เอากินมาตั้งแต่ต้นปีเลย
วันวันวันที่หนึ่งหมดดิ
เออนะครับ
เขาเจ้าบอกว่าอันสงกรานต์นี่รดน้ำดำหัวผู้เฒ่า ตอนนี้ผู้เฒ่านี่ลุกขึ้นมาบ่ได้เลย
อ่า เป็นยังไง
ผมไปดำหัวแล้วลูกน้ำไปดำหัวแล้วลูกน้ำ
ไอเด็กเฮีย ทุกคนแล้วรถน้ำดำหัว
เออรถเท้าล้างเท้ามือนี่ซอยตันเฮามีคอนเทนต์มีการแข่งขันเกี่ยวกับสงกรานต์
ครับ
แบบดับร้อนร้อนฮ้อนมีการเล่นน้ำนั่นเอง
ครับ
เล่นน้ำที่แบบว่าต้องใส่ความสามารถเล็กน้อยของของคนนั้นคนนี้
ครับ
นะครับอ่ะ
ครับผมก่อนที่จะไปเบิ้งเกมนี้นะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามทีมไว้จากพวกซุมซอยตันครับผม
อ่านะครับอ่ะการแล้วก็ต้องมีการเล่นน้ำ
อ่า
การเล่นน้ำก็คือเขาจะมีการแข่งชื่อแข่งขัน ชื่อเกมว่า ชื่อเกมว่าโดดลื่นมหาสงกรานต์
เล่นมหาสงกรานต์
มาให้อธิบายเกมนะครับ แม่งเอ้ยมันยิ่งกระจายอยู่เลยเกมมันคือเขาจะเอาน้ำในถังนะครับน้ำในกระมังนะครับไปเทให้หอดไม้
ครับผม
โดยการนี่นี่โดดโดดตาม
โดดโดดตามจุด
ตามจุดตามจุดแบบนี้
จากเส้นเริ่มต้นเนาะเส้นไส้เนี่ย
อ่า
อ่า
ให้ให้เอ่อไม่โดดธรรมดาให้ปิดตา
ปิดตากระโดด
เราจะให้เปิดตาเพื่อจำว่าจุดอันนี้มันอยู่ตรงไหนบ้างอ่า
อ่านะครับแผ่นนี้อยู่ใสโดดตามบล็อกนั่นนะครับแต่อุปสรรคคือมันจะมืนโดดลื่นนั่นเองนะครับโดดลื่นนะครับแต่นี่ไผเหลือน้ำหลายที่สุดอยู่ในโถ
โอ้ยยิ่งใส่กล้องนี่
อ่า
เป็นผู้ชนะแพ้สี่คนชนะผู้เดียวอ่าเดี๋ยวมีมอบรางวัลให้
อ่า เออ
อ่าสำหรับผู้ชนะผู้เดียวมาโอนออกไปจะเล่นก่อนสามสอง
สองเฮ้ย
อ่าทอมมี่คนแรก
อ่าทอมมี่อ่ะคนแรกประเดิมเลยมึงอ่ะ
อ่ะ โอ้น้อยอ
โอ้ ยอัก โอ้ยอักอ้า
อ้าวคนสองแอนดิวอ่ะไปชุบหนึ่งสอง
ว หนึ่งสองเฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ย
หนึ่งสองเฮ้ย
หนึ่ง
อ่าคนสามมาใครแพ้คนสี่เฮ้ยใครแพ้คนสุดท้าย
อ่า เอาแค่เดียวไปเลย
ได้ทีเดียวเลย
อ่ะหนึ่งสองเฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ย
หนึ่งสองเฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ย
อ่า
อ่า
คนสุดท้ายไอ้คนที่
สี่ขอยคนห่างอ่าออฟเตะคนสุดท้ายมาเริ่มกันเลยคือเกมแรกคือมีไป
อ่า
ลืมบอกอุปสรรคไปอุปสรรคคือระหว่างทางคือมีหมูสาดน้ำยิงปืนใส่ด้วยนะครับ
แค่นี้ยังอุปสรรคไม่พออีกเหรอ
นั่นน่ะสิ มือหนึ่งคือต้องลุกมาไหมแต่ไม่ต้องไปเริ่มไหมเดี๋ยวปิดตามึงครับตามึงฮะ จำบล็อกได้ไหมวะ
สี่
มึงมึงจับทางได้ไหม
จำทางทางนี้
หนึ่งขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวา
มึงก็ไปให้มันจำอยู่เริ่มต้นพุ่น
เออมึงจับทางก่อนมาดิ
เออ เฮ้ย
เฮ้ยปิดตามันวิ่นดิ
เอ้ย
เฮ้ยมันบ่เห็นดิ
เอาเงี้ย
เอาออกไปเอาถังไปรักษาน้ำจนไปหอดเสียใจเขาจิเตะให้บุญนะครับ
เบิ้ง
เอาเอา
เต็มเองกว่ากี่ทางละดอกนี่
ทอมมี่พร้อมยังพร้อมแล้วบอลได้จับไม่ได้นะครับพร้อมแล้วไป
ไปไปไป
ไปได้ปะ
อะไร
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
รู้เลย
ไปเออ
เดี๋ยว
รู้เลยเดี๋ยวไปสิ
วางอยู่นั่นแหละ ต่อไปขวาต่อไปขวา
เอา เอาขวา
พี่เอง คนเดิม
พวกนี้ไม่ทำอะไรเลย
เอ้ยเอ้ย
มันมือมันมือมันมือ
เล่นงานหน่อย
เอาเหยียบเหยียบขวาเหยียบเหยียบตีนขวากันเออ
เออ
เออ
ต่อไปซ้ายเด้อ
เออ
ได้
ตายแล้วเฮ้ยต้นกู
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ผิดทาง
ไม่ดังไม่ดัง
ผิดทางผิดทางตรง
พุ่นข้างในพุ่น
เออ
เอาเหยียบตีนซ้ายอยู่
เออ
ต่อไปขวาไปสุดท้ายไปขวา
ขวาขวา
เป็นสไตล์แล้วป่ะ
เออไปขวาไปซ้าย
เฮ้ยใจหอดเลยเว้ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงมันส่งตกมาเลยเลยวะ
เออ
อ่ะ
ทางแส
หมดแล้ว
เปิดตาเปิดตา
เปิดตาได้
โอ้ยน้ำเหลืออยู่อ่ะ
เอาเหลืออยู่
อ่ามาใส่
ผู้ใดที่นำกูไป
อ่า
ผู้ใดที่นำผมไป
รอบแรกทอมมี่ได้ทดลองไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันเจ็บไหม
อ่า
ส่งรวดส่งรวด
โอ้
ถือว่าแม่งน้ำกระจายอ่ะเออขนาดซุ่มของกูก็ได้อุปสรรคใส่หลายเลย
ว่าอุปสรรคอะไรเลยเนี่ย
ผมมีอุปสรรคหลายเลยเออ
ไอ้กูยิงใส่ตรงนี้ตรงนี้เลย
โอ้หมื่นหมื่นหมื่นไม่ได้ทำดีได้เลยโถ่เอ้ย
แต่มันมองไม่เห็นเนาะเออมาเอาไปเบิ่งรอบสองคือแอนดิว
มันมองไม่เห็น
รอบสองแอนดิวครับเราจะปิดตาแอนดิวก่อน แผ่นแรกพร้อมยัง
ครับ
พร้อมแล้วสามสองไป
ใส่ใส่ก่อนใส่ก่อน
ใส่ก่อนใส่ก่อน
ใส่ก่อนหนึ่งสองปึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
รักดีว่ะรักดีว่ะ
รักดีรักดี
คนนี้รักดีว่ะ
รักดี
วะ
ว้าเออ
เฮ้ยรักดีว่ะรักดีว่ะ รักดีว่ะ
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเอาจริงว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้ได้
เฮ้ย
เฮ้ยอีกทีนึงก้าวตรง
เก้าเก้าเก้า เฮ้ย
ทำไมมึงเก่งแท้วะ
อ้าวเรื่อง
โอ้ยเลยว่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ย
โอเคโอเค
รักโคตรดีโอ
เนี่ยมันก็มี
้
โอ้โห
เอ๊ะ
ทำไมมันก็มีขาดกันเนี่ย
โห
อันนี้คือแอนดิวนะครับแอนดิว
โอ้มันเก่งครับ
อ่ะแอนดิวจบไปแล้วรอบนี้โอ้โหสุดยอดปรบมือกับแอนดิว
ได้หลายแต่ว่า โอ้โหเหี้ย ไม่ล้มเลย ไม่ล้มเลยว่ะ
อ่ะรอบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเบาเฮ้ย
เบาเบา
มึงจะเอาทุกเม็ดเอาทุกเม็ด รอบสามมาคมสันมาจิน้ำผ้าน้ำของเขาไป อย่าเบา มึงจะลองจะลอง
เลือดร้อนว่ะ
ปิดตา
ไปมาคมสันครับผมครับ
เฮ้ยเอาหัวกู
นี่คือแผ่นแรก ซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายซ้ายขวา
ซ้ายซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
โอเคเดี๋ยวนะมาคมสันพร้อมแล้วคนที่สามนะครับพร้อมแล้วไป
ไป ซ้าย
ไปไป
ไปไป
ได้ไป
ซ้ายไปดิ
ไปไปไป ใช่ไหม
ใช่กูบอกว่าใส่
ได้
ใช่ปุ๊บ
ได้
เดินหน้าเดินหน้า
นะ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 โดดไปได้ไหม นะนะนะ นะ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 
โอ้ยโดดจับเลยแห้ง
ไป
ไป โอ้ยนิ่ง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 
อ้าว
เอาได้ใช่
ได้ป่ะ
ใช่ใกล้เลยใช่เฮ้ยขวา
ขวา
ขวาขวา
ใช่มัน
ตรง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 
กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดังเฮ้ยเฮ้ยตา โอ้ ใครใครใครสกัดดาวรุ่ง
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรอีกอะไรอีก
ได้ใช่
ใช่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 
ไปไป ไปก่อนไปก่อน
แม่เร็ว
เดี๋ยวแม่ถึงกันเลย
ก็เรือแผ่นสุดท้าย
ตรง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 
ตรงตรงไปหนึ่งสองปุ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตรง
ตรงตรง
ตรงตรงแค่เดียว
เออพอแล้วไปเปิดพอ
ปูนแล้วปูนปูนปูนอะไรอยู่วะ
ไอ้แม่กูพูดออกไปคุณบอกกัน
มันเหลือหลายว่ะ
ไอ้ไงลมลมเขาต้องสู้ไง
เอ
เออโอ้เวลาลมเรา
ไปของมา
หมดแล้วนะแบบนี้หมดแล้วนะ
อ่ะเราไปโจ อ่ะเราดิโจไว้ใช่เดี๋ยวตักน้ำไปก่อน
ตาตา
ลงเอง
โอ้ยเข้าไป
ขึ้นกู
เป้า
เฮ้ยเป้าไม่ใช่เป้าเลยแม่เว้ย
เอ้ยมาเกี่ยวมาเกี่ยว
เกี่ยวเลยเริ่มเริ่มเริ่มเกี่ยวแล้วเนี่ย
ซ้ายขวาซ้ายขวาพร้อมไหมพร้อมพร้อมแล้วโจใจไป ตายหาแล้ว
ตั้งแต่จานแรกเลย
ยืนไปเอาขวาขวา
ขวามาดิขวา
ขวา
ขวาขวา
ตรงที่ไหน
ขวาเออมา
ขวาขวา
เวลาบ่ซอยให้ลืม
มาขวา
บอกว่าขวา บอกว่าขวา
หัวอะไรวะ หัวอะไรวะ หัวเด้ หัว
เอาต้องไปใส่ต้องไปใส่
อยู่นี่ เออ
ข้างหน้าอยู่นี่บ่
เออต้องไปใส่
ใช่ใช่ของข้างหน้า
ใช่ใช่
ใช่หนึ่งสอง
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซลเซียสแรงปืน สามสิบสอง ปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ปึ๊บ
หากเราได้เจอ กันอีกสักวันอยากหา
โดดแท็กโเอา โอ้ย มาขวาไปเลยขวา
ใจวะเนี่ย
ขวาโดด
กูยังมัน
โดนต้นหนาดิไปอีกไปอีกเอาโดนไปดิ
อ๋อ
เออนี่แหละโดนต้นหนาดิ
ไป
เออ
ไปไป
ไปไปใส่ใส่ใส่
ใช่ใช่ไป
ได้แล้ว เฮ้ย
เปิดเปิดเปิด
เปิดเปิด
เรียบร้อย
เปิดเอ้ย เอ้ยมีอะไรก็คุย
เหลืออะไรอยู่เหลืออะไรอยู่โอ้โห
แมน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 
โอ้ ได้อยู่
ว้าว
ว้าว
ว้า
นี่ มีกระจับดังวะเนี่ย
รอบนี้รอบสุดท้ายครับออฟสเตจ
ออฟเตครับ
นะโอ้ยติดใจวะ
มาก่อนมาก่อน ใช่
โอ้น้ำหน่อยครับ
ใช่ โอ้ยเอาอย่ามาใส่อย่างขึ้นไปดิไป
น้ำหน่อยโทษเอาบอกทางไง
เอ้าใช่
ซ้ายขวา
แล้วก็ตรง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 ไปเลย
ก็ได้หลายกว่าหมู่
เฮ้ย เริ่มเริ่มอะไรก็รู้เอาไป
ใช่แล้วก็ตรงไปเลยนะ
ไปยัง
อ่ะ
หนึ่งสองเริ่มปึ๊บ
ทาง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 
อ่ะ
ไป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 
โอ้
ตรงตรง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
โดนค่อยโดนสอง
โดนเลยโดนเลย
เออตรงตรง
ตรงตรง
ตรงตรง
มาเจอมาเจอมา
ไอ้หัวหัว
ฉันความจำเสื่อม
หัวปาก
เฮ้ยเดี๋ยวมึงสามใบคุณสามใบสามใบสามใบ
เฮ้ยจับแล้วมาได้
อีกจักไป
สามใบเนี่ยนะมั้ง
สองอีกสอง
เออ
เออ
ไปยัง
ไป เออ
โอ้โหจังหวะเนี้ยบัตร
เออรู้จังมาแล้ว
ไม่มีใครเช็คบ้างเลยเหรอ
เฮ้ยนี่เจ๊ยอมหนักมึงไง
ตอนนี้เสียแล้ว
เอาละ
ฮะข้างหน้าแล้วข้างหน้า
ไป
สุดไปมันสุดไป
ไปแล้ว
โดนเลยโดนเลย
แต่ว่าอันนี้มันสิยุบไก่จังหน่อยโดนไปนานเนี่ยจังหน่อย
เอาอีกได้อีกได้
ได้แล้วมันสาดน้ำสิวะ
บอ
น้ำเบิดแล้ว
โดนไปแล้ว มามาข้างหน้าไก่ไก่แล้วเนาะ
สอง
สาม
สาม
ไป
ยังยังเลยไปนึงไปนึง
ก่อนนึงก่อนนึง
ไปนึง
กูจำเจ็ดรอบแปดรอบไปเลย
สุดท้ายเนี่ยมึงบ่ถึงจักเทียเนี่ย มึงถึงจักเทียเนี่ยสุดท้าย
เอาไหน
เนี่ยข้างหน้าประมาณเก่าดิเก่ายาวๆแต่ว่าต้องโดดดิ
เอา
มา
หนึ่งสอง
ปึ๊บ
ผมบอกเลยนะครับ ของขี้ของขี้
หัวเป็นไงครับหัว
เชียวอะไร
เรียนเรียนอะไรเรียนอะไร
เดี๋ยวสนับสนุนโดยอ่าซอยตันฮอสพิทอลครับ
เฮ้ยเรียนอะไรวะเอาผู้ใดชนะวะ
อ่ะ
เอามาเลี้ยงมาเลี้ยงก่อนมาเลี้ยงก่อน อ่า
อ่าเอาลงไปแล้วครับ
มา เขาหูคนที่สิแพ้ชนะแล้วเพราะว่าเขาสามคนเนี่ยเหลือน้อย
อ่า น้อย
พักกับแอนดิวที่เหลือเยอะแอนดิวฟังเอ้ยมันจะสู้เขาได้
อ่า
เจ้าดิ
มาปั่นมาเลย
แอนดิวมาร์ค
เฮ้ยกูอันนี้
ไอ้
กูอันนี้
มึงก็สองวะ
สาม
นี่ดิอันสามนี่อันสามดิ
แมน
อันสามมันเหลียงทางเงี้ยสองวัน
บอสเลี้ยงมาพี่ดิ
บ่แมน
ว่าเอออันนั้น
เออนี่มาร์ค
บ่แมน
เฮ้ยมึงเถียงเลยดิน้องแบบแบบแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาจะแบ่งยังไงดิงั้นจะเบิ่งดูยังไงวะว่าเห็นแล้ว
เอานี่ไงกับเบิ่งสายตา
นี่เอาเบิ้งสายตากับหูแล้วเนี่ยอันนี้ชนะ
อันนี้ชนะ
เออ
เอาดิชนะ
เออ
น้องตัวชนะ ตัวชนะแอนดิวชนะ
เอา ชนะอยู่หม้องไหนบ้าง
มายืนยืนยืนเดี๋ยวจะมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะนะครับ
อืม
เป็นรางวัลของสงกรานต์ปีใหม่ไทย
แม่นผู้ชนะนี่สิให้กินพวง
เอา
ได้แล้วมั้ง
มาลัยให้มันเบิด
แม่พี่ว่าสัก
เออว่า ปีวันปีใหม่ไทย
ให้มันได้มวนกัน
เอามางานมาทีละคนดีกว่า
เออเดี๋ยวผมเอาเอ้ยคือคือพออ่อนใช่ไหม
ท่านสสวะ
เขาต้องยังมา
เอาไปทีละคนทีละคน
อ่าสวัสดีอ่าญาติพี่น้องชาวบ้านหนองเรือบ้านหนองเป็ดเนาะ
บ้านโค
บ้านโป่ง
บ้านเป็ด
บ้านโคโคบันโป่งทุกท่านวันนี้สสแอนดิวมาเดี๋ยวมีนโยบายให้แจกคนละ
เป็ดเป็ด อ่า
สาม
สามร้อย
สามร้อย
สามหมัด
ว้าว
ไปก่อนนะพี่
มึงเวนักเลงแล้วอ่ะไม่อ่านวะ
เดี๋ยวเราจะต้อนรับท่านนายกครับอ้าวมา
สงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข
สวัสดีครับ
ครับ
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 สวัสดีครับ
ร่มเย็นมีความร่มเย็น อยู่เย็นเป็นสุข
สงกรานต์ทั้งที่เราก็ต้องปะ
ปะแป้ง
ปะแป้ง
แป้ง
เฮ้ย
นี่หน่อย
เราต้องปะแป้งกันหน่อย
ปะแป้งนี่หน่อยปะแป้งนี่หน่อย
พอ
ปลาแป้ง
อ้าวโอ้ยนายกเป็นสารพระภูมิมา
นายกครับ
ปะแป้ง
ไอ้เหี้ยปะแป้งนิดหน่อยปะแป้งนิดหน่อย
ปลาแป้งปลาแป้งเลยแป้ง
อ่ารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ไง
ไอ้ ขอบคุณท่านนายกมากขอบคุณท่านนายกมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่มา อ่ะ
ขอบคุณมากนะ
เมื่อนี้เขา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 ขอโทษมันว่าเขายอมแพ้มันแล้ว
เออยอมแพ้ขอโทษครับ
ยอมแพ้ครับขอโทษครับ
ยกแพ้ครับ
ครับ
น้องแอนดิว
แอนดิวเก่งที่สุด
ขอโทษครับ
เออแอนดิวเก่งที่สุดเลย
เลยนะครับขอโทษขอโทษ
ยอด
อืม
ดูนะ
เก่งมาก
ขอโทษขอโทษครับ
สุดยอดสุดยอดจริง
ไปเอา
อ้าวมื้อนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ไทยในวันสงกรานต์นะครับ
จบ อ่า ครับ
ดื่มไม่ขับนะครับขอให้มีความสุขนะครับ
อ่า ที่สำคัญอย่าลืมดันพวกเราให้ถึงห้าแสน sub เออ
ห้าแสนครับ
ไป
นะครับสำหรับมื้อนี้ซุมซอยตันกับทีมงานสงกรานต์มื้อนี้เป็นมวนหลายนะครับขอให้ทุกคนมวนๆนั่นแหละนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครั
ขอบคุณครับไปเอา
บไป
ไปไปไป
ไปตามนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไข่ไปโรงพยาบาลก่อน